เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
เดิมทีผมทำนาอยู่ทำนาแล้วมันไม่ค่อยได้นะบางทีพอทำใหม่ลงใหม่ก็ อันกำไรนั้นก็หมดไปแล้วก็เลยไปดูงานที่ชลบุรีนะของอาจารย์ยักษ์นะครับที่นิดเดียวแล้วสามารถปลูกพืชได้หลากหลายเราก็มีความคิดนะบางทีเราก็อยากเป็นอย่างนั้นตอนหลังก็มาทำโคกหนองนาเราได้ใช้น้ำทั้งปีแต่ก่อนที่เนี้ยมันแล้งมากในช่วงมีนาเมษาตอนเนี้ยคือไม่ขาดน้ำนะครับเราปลูกทุกอย่างเราไม่ต้องไปซื้อกินค่อยๆปลูกไปเพราะผลตอบแทนมันก็ค่อยมาการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับเป็นแนวคิดที่ดีมากนะครับมันมีความสุขแล้วก็เรามีของกินตลอดนะมันไม่ได้ลำบากอะไร